ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปเล่างานจับมือของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับ ผมมีเรื่องจะมาประกาศให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับผมว่าใน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับผมมีคามิโอชิของผมแล้วนั่นก็คือปันนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นต่อมานะครับผมก็มีเกคิโอชิมาแล้วหนึ่งคนนะครับผมนั่นก็คือรัตตานั่นเองนะครับ ในเมื่อมี ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท แล้วเนี่ย ในเมื่อทุกๆคนคามิใน ซี จี เอ็ม ได้ แล้วทำไมผมจะคามิใน ซี จี เอ็ม ไม่ได้ล่ะครับผม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะมาประกาศคามิโอชิของผมใน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อย่างเป็นทางการครับ และคามิโอชิของผมใน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มันอยู่ในนี้แล้วครับ และคามิของผมใน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็คือ เจเจนั่นเอง เจเจนั่นเอง เจเจนั่นเอง
Nope.
ขอประกาศในคลิปนี้ให้ทุกๆคนได้ทราบกันเลยนะครับผมว่าผมมีคามิโอชิของผมใน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท แล้วนะครับผมนั่นก็คือน้อง เจเจ นั่นเองนะครับผมส่วน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็ผมก็ยังคามิปันและก็กิคิระตาเหมือนเดิมนะจ๊ะผมยังรักไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ โอเค จบการประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ผมจะให้ทุกคนไปฟังผมเล่างานจับมือของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท กันต่อเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลย และแล้วก็มาถึงงานจับมือของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ทั้งสองวันแล้วนะครับ ทุกคนต่างรอคอยว่าผมไปจับมือใครมาบ้างนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมไปจับมือซิตา เจเจ และก็น้องมีนนะครับผมมาเริ่มเล่ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนแรกที่ไปจับมือในวันที่ ยี่สิบแปด ของ ซี จี เอ็ม นะครับผมนั่นก็คือซิตานั่นเองนะครับ ด้วยความที่ว่าผมอะโดนใจซิตาเป็นคนแรกๆของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เลยนะครับ ต่อจากออมนะฮะ <laughs> ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ลองไปหาสักครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรไป ลองไปหาดูหน่อยนะครับ ก่อนเข้าไปจับมือซิตาเนี่ย ความรู้สึกแรกคืออะไรรู้ไหม ซิตาน่ารักมากอ่ะ <laughs> นี่คือความรู้สึกแรกเลยนะ ซิตาน่ารักมากอ่ะ พอถึงคิวผมจับมือซิตา ผมก็ทักซิตาก่อนเลยนะครับผม สวัสดีจ้า ซิตาก็สวัสดีค่ะ ผมก็บอกไปว่า เฮ้ย ดีใจจังเลย ได้มาหาแล้ว ซิตาก็แบบ เอ้ย จริงเหรอคะ นี่มาหาครั้งแรกเลยเหรอคะเนี่ย ผมก็บอกใช่จ้า ซิตาก็บอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นผมก็บอกซิตาไปว่า เออ ที่เชียงใหม่อ่ะ พี่ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะ ไว้ถ้ามีโอกาสมากรุงเทพเมื่อไหร่ ไว้พี่จะมาหาอีกนะ ซิตาก็บอก เอ้ย จริงเหรอคะ สัญญานะคะว่าพี่จะมาอีกนะ สัญญาไว้แล้วนะ หลังจากนั้นสตาฟบอกหมดเวลา หลังจากหมดเวลานั้นน่ะ ซิตาก็ยังบอกสัญญานะคะว่าพี่จะมาอีก ถ้ามากรุงเทพก็มาอีกนะคะ ซิตายังไม่ยอมปล่อยมือผมเลยเฮ้ย สตาฟบอกหมดเวลา กาดก็บอกหมดเวลาแล้ว ผมก็จ้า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  เออ ซิตาหมดเวลาแล้ว กาดก็จะไล่พี่แล้วเนี่ย <laughs> หลังจากนั้นก็โอเค แปะมือกันแล้วก็โบกมือออกมาจากเลนนะครับ โอ้ยตายแล้ว เกือบเสียอาการให้กับซิตาแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ย ซิตาน่ารักมาก และแล้วก็มาถึงคนต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม คนนั้นก็คือคามิโอชิของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ครับผม <laughs> พูดได้เต็มปากเต็มคำสักที คนนั้นก็คือ เจเจ นั่นเองนะครับผม น้องเชฟของเรานั่นเอง ยังรักปันและตามเหมือนเดิมนะคะ ในเมื่อผมมีคามิใน ซี จี เอ็ม แล้ว ผมก็ยังคามิ บี เอ็น เค กับเกคิ บี เอ็น เค เหมือนเดิมนะจ๊ะ มา เราจับมือ เจเจ กันต่อ เข้าไปหา เจเจ ครับ ตอนนั้นเลนโล่งๆเลยนะ มีประมาณ สองสาม คน ก็คือเดินเข้าไปได้เลยนะครับ พอถึงคิวผมจับมือ เจเจ นะครับผม เจเจ ก็ทักมาก่อนเลย สวัสดีค่ะ ผมก็สวัสดีจ้า เฮ้ย ดีใจอะ ได้เจอกันแล้ว เจเจ ก็ค่ะ ผมก็บอกไปตาม dialogue เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ว่าถ้ามีโอกาสมากรุงเทพอีก เดี๋ยวไว้พี่จะมาหาอีกนะ เจเจ ก็บอกว่าได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นสตาฟบอกหมดเวลา เฮ้ย แปดวินาทีทำไมมันหมดเร็วจังวะ หลังจากหมดเวลานะครับผม ผมก็บอกกับเจเจไปว่า เออ เป็นกำลังใจให้นะ เจเจก็บอกขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็แปะมือกัน แล้วก็เดินออกมาบ๊ายบาย ออกมาจากเลนไปนะครับผม น่ารักมาก หลังจากที่ผมไปจับมือเจเจรอบนั้นไปทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยมันยังไม่คุ้มว่ะเอาวะไหนๆก็ไหนๆแล้วยังมีบัตรจับมืออยู่ไปหาอีกรอบนึงแล้วกันไปหาอีกรอบนึงแล้วกัน <laughs> ตอนแรกว่าจะไปหาเจเจอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้นะเนี่ยก็คือเว้นช่วงเวลาไว้นิดนึงนะครับผมไปเดิน trade zone สักพักหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยเดินกลับไปจับมือเจเจต่อนะครับผมตอนนั้นเลนเจเจมีอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะครับผมก็เดินเข้าไปหาได้เลยนะครับผมก็รอ standby บีบเจลล้างมืออะไรล้างมืออะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอถึงคิวผมจับมือเจเจผมก็ทักเจเจก่อนเลยเอ้ยเจอกันอีกแล้วเจเจก็จำได้นะครับผมเอ้ยมาอีกแล้วนะผมก็เลยบอกกับเจเจไปนะครับผมว่าเออพี่มีอะไรจะบอกกับเจเจอะเจเจก็อะไรหรอคะผมก็เลยแบบเอาวะบอกก็บอกเลยวะพี่ขอคำมิเจเจได้ไหมพี่ขอคำมิเจเจได้ไหมพี่ขอคำมิเจเจได้ไหม เจเจก็อึ้งนิดนึงแล้วก็ยิ้มผมดูจากสายตาเจเจเลยนะได้เลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่พี่รักหนูในใจผมตอนนี้คือผม stun ไปแล้วอะไอ้ เจเจพูดอย่างนี้เลยเหรอ ในใจผมอะเขินมากแล้วตอนนั้นนะไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงผมทำตัวไม่ถูกแล้วตอนนี้แต่ผมพยายามเก็บอาการไว้อยู่แต่ในใจเนี่ยตอนนี้เขินมากแล้วตอนนี้หลังจากนั้น staff บอกหมดเวลาโอ้โหแปดวินาทีทำไมมันหมดเร็วอย่างเงี้ยฮะพอหลังจากหมดเวลาเนี่ยตอนนั้นเจเจยังไม่ปล่อยมือเลยนะครับผมยังจับมือเจเจอยู่อย่างนี้เลยผมก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาอีกนะเจเจก็บอกเฮ้ยได้เลยค่ะเจอกันนะคะผมก็บอกไปว่าเออรักนะคะเจเจก็บอกรักค่ะแล้วก็แปะมือกันแล้วก็โบกมือ bye bye เดินออกมาจากเลนนะครับผมช่วงเวลาที่ยังไม่ปล่อยมือนี่คือโอ้โหชีวิตกู complete แล้วนะฮะผมก็เลยประกาศกับพี่ๆในกลุ่มโอตาชมพูไปนะครับว่าผมอะมีคามิโอชิใน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท แล้วนั่นก็คือน้องเจเจนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นไปในต้นคลิปแล้วนะครับ มาถึงคนสุดท้ายของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับผมนั่นก็คือน้องมีนนั่นเองนะครับคนนี้ทำให้ผมโดนตกอีกเช่นกันนะครับผมหลังจากเจเจนั่นเองนะครับผมผมก็เลยว่าเออลองไปหาดูหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าน้องน่ารักขนาดไหนนะครับในเลนน้องมีนนี่มีอยู่ประมาณ สามสี่ คนได้นะครับคนไม่ก็เยอะมากเลยครับน่าจะบุสุดท้ายก่อนรอบพิเศษนะครับผมพอถึงคิวผมจับมือน้องมีนนะครับผมผมก็เตรียมตัวก่อนเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวเราพร้อมและเราผมก็เข้าไปจับมือน้องมีนเลยผมก็สวัสดีจ้าน้องมีนก็สวัสดีค่ะผมก็บอกว่าเอ้ยดีใจที่ได้เจอกันนะคะน้องมีนน้องมีนก็แบบว่าเอ้ยดีใจที่ได้เจอเหมือนกันนะคะผมก็บอกเหมือนเดิมได้หลอกเดิมเช่นเคยนะครับไว้มากรุงเทพเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้จะมาหาใหม่อีกนะน้องมีนก็บอกว่าได้เลยค่ะผมก็บอกกับน้องมีนไปว่าเอ้ยวันนี้สวยมากเลยนะวันนี้น้องมีนก็แบบเอ้ยขอบคุณนะคะจากนั้นเสีย staff ก็บอกหมดเวลานะครับผมหลังจากหมดเวลานะครับผมก็บอกกับน้องมีนไปว่าเออไว้เจอกันใหม่นะคะน้องมีนก็ค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะแล้วก็แปะมือกันแล้วก็โบกมือ bye bye เดินออกมาจากเลนนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเอ้ยน้องมีนตัวจริงน่ารักมากเลยอะ น่ารักมากๆเลย <laughs> ผมขอบอกเลยว่าน้องมีนนี่คือโอชิอีกคนหนึ่งของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ไปแล้วนะครับผม ประกาศตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ มาถึงงานจับมือของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมคนแรกของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมนั่นก็คือ เจ เจ คามิโอชิของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับผม <laughs> ก็อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อวานนะครับผมว่าเออไว้พรุ่งนี้จะมาหาอีกนะครับเข้าไปหาน้องเจเจเลนเจเจคนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็เดินไปหาได้เลยพอถึงคิวผมจับมือเจเจนะครับผมเจเจก็ทักมาก่อนเลยเจเจก็สวัสดีค่ะผมก็สวัสดีจ้าเมื่อวานเคยมาหาแล้วเจเจก็แบบพยักหน้าเอ้ยใช่เคยมาหาแล้วเจเจยังจำได้อะยังไม่ได้แนะนำตัวให้กับเจเจเลยแนะนำตัวเลยแล้วกันผมก็เลยบอกเจเจไปว่าเออเมื่อวานไม่ได้แนะนำตัวเลยพี่ชื่อพี่การนะเจเจก็พยักหน้าแบบค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะครับพี่การหลังจากนั้นเสกสตาฟบอกหมดเวลาแปดวินาทีหมดแล้วเหรอหลังจากหมดเวลาผมก็บอกกับเจเจไปว่าตอนนั้นยังจับมืออยู่นะตอนนั้นผมก็บอกกับเจเจว่าเอ้ยวันนี้มาแค่รอบเดียวเองนะเจเจก็ยื้อมือไว้เลยอ๋อเหรอคะไม่เป็นไรนะไว้ค่อยมาหาใหม่อีกนะผมก็แบบ <laughs> จ้าไว้ถ้ามากรุงเทพอีกไว้จะมาหาอีกนะเจเจก็แบบค่ะบ๊ายบายแล้วก็แปะมือกันหลังจากนั้นก็โบกมือบ๊ายบายเดินออกมาแล้วก็ให้หัวใจรักนะ มาถึงคนต่อไปของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ คนนี้คือโอชิ number one ของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับผม นั่นก็คือออมกัปตันวง ซี จี เอ็ม นั่นเองนะครับผม ตอนออมอยู่ บี เอ็น เค ผมยังไม่เคยไปหาออมเลยนะครับผม ครั้งนี้คือครั้งแรกที่ผมได้มาหาออมนะครับผมในฐานะที่ออมเป็นกัปตันของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะฮะ ผมเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้วล่ะว่าครั้งหนึ่งลองไปหาออมดูนะครับ ถึงคิวผมจับมือออมนะครับผม ออมก็ทักผมมาก่อนเลย สวัสดีค่ะ ผมก็บอกสวัสดีครับ ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ มาหาออมครั้งแรกเลย ออมก็บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ตอนนั้นอะผมละสายตาจากออมไม่ได้เลย ออมน่ารักมาก หลังจากนั้นผมก็บอกกับออมไปว่าไม่สะดวกไปหาที่เชียงใหม่นะ ไว้ถ้ามีโอกาสมากรุงเทพเมื่อไหร่ไว้จะมาหาอีกนะ หลังจากนั้นสตาฟบอกหมดเวลา หลังจากหมดเวลาออมก็พูดว่าได้เลยค่ะ ขอบคุณที่มาหากันนะคะ ไว้เจอกันนะคะ หลังจากนั้นก็แปะมือกันแล้วก็เดินออกมาบอกมือ bye bye เดินออกมานะครับ ผมบอกเลยว่าความรู้สึกที่ได้มาจับมือออม ความรู้สึกเดียวกับไปจับมือเชอเลยนะ ผมได้ feel ความรู้สึกแบบเดียวกันเลยนะก็ดีใจนะครับผมที่ครั้งหนึ่งได้จับมือออมนะครับผมมาถึงคนสุดท้ายของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับผมในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ คนนั้นก็คือปีโป้นั่นเองนะครับผม ตอนแรกอ่ะคือบัตรใบนั้นอ่ะไม่ได้จะมาหาปีโป้นะครับผม ตอนแรกที่คิดไว้อ่ะก็คือจะไปหาน้องมิ้วนะครับ ด้วยความที่ว่าผมอ่ะไปจับมือ บี เอ็น เค อยู่ไง ก็เลยมาจับมือน้องมิ้วไม่ทันนะครับผม สุดท้ายอดไปหาลูกสาวเลยอ่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไว้ถ้า ซี จี เอ็ม มีโอกาสมากรุงเทพอีก ไว้ถ้ามีโอกาสก็จะมาหาน้องมิ้วอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ไปเจอกันนะคะลูกสาว มา กลับมาที่ปีโป้กันต่อ คือเมื่อเช้าอะตอนนั้นอะผมมาอยู่ที่ บี เอ็น เค Cafe ไง ตอนนั้นอะก็มี member เข้ามาขายของใน บี เอ็น เค Cafe ตอนนั้นก็สั่งเครื่องดื่มไปนะครับผมสั่งข้าวไปด้วยนะครับผมแชมพูหยิบที่รองแก้วเมลอนให้นะครับผมเปิดออกมาก็ได้เป็นของปีโป้นั่นเองนะครับ ก็เลยคิดว่าเอาวะไหนๆก็ได้ที่รองแก้วปีโป้แล้วก็ไปจับมือปีโป้เลยแล้วกันนะฮะ ก็ในเมื่อไปหาน้องมิวไม่ทันแล้วนะฮะ ก็เลยเอาที่รองแก้วปีโป้นี่แหละใส่ในป้ายขิงแล้วก็แขวนไปหาปีโป้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปจับมือปีโป้เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สี่ห้า คนนะ ผมก็เห็นปีโป้แบบว่า เอ้ยปีโป้ไปดีดอะไรมา <laughs> ปีโป้ไปดีดอะไรมาเสียงดังมากเลยอะแต่ไม่เท่ากับแองเจิลนะ <laughs> โอ้ไปไกลแล้วกลับมาที่ปีโป้ต่อถึงคิวผมจับมือปีโป้นะครับผมผมก็เตรียมทำสมาธิแป๊บหนึ่งมาถึงคิวผมละผมก็เข้าไปหาเลยปีโป้ก็สวัสดีค่ะแล้วก็เห็นที่รองแก้วที่ผมแขวนมาด้วยเฮ้ยมีที่รองแก้วหนูด้วยนี่ผมก็จับมือปีโป้นะครับผมก็บอกไปว่าเฮ้ยบอกเลยว่าแชมพูหยิบให้ปีโป้ก็แบบเฮ้ยจริงเหรอบอกเลยว่าได้หนูนี่คือดีมากๆเลยนะโอ้โหจ้าจ้าจ้าได้ดูคือดีมากเลยจ้ะผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยดีใจที่ได้เจอกันนะปีโป้ก็แบบว่าค่ะดีใจที่ได้เจอเหมือนกันนะคะโอ้โหเสียงดังมากเลยโป้เอ้ยหลังจากนั้น staff ก็บอกหมดเวลาหลังจากหมดเวลาผมก็นึกในใจเลยว่าในเมื่อปีโป้มาขนาดนี้แล้วผมก็เอาเลยแล้วกันเอาเหมือนกันเลยผมก็เลยบอกว่าจ้าจ้าจ้าดังพอๆกันกับปีโป้แล้วแหละปีโป้ก็แบบเฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้โหปีโป้ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> ก็แปะมือกันนะครับผมปีโป้ก็บอกว่าไว้เจอกันนะคะผมก็บอกว่าโอเค bye ในเมื่อปีโป้ดีดมาผมก็ดีดกลับเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> แฟร์ๆกันนะปีโป้นะและนี่นะครับผมก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ สอง วันของงานจับมือ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด นั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับผมที่ได้ไปจับมือ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด บอกเลยว่าเฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยที่เชียงใหม่นะครับผมที่อยู่ไกลจากปากซอยเรามากเลยแต่ตอนนี้ปากซอยมาหาเราถึงที่แล้วอะรู้สึกดีใจนะได้เจอน้องๆครั้งแรกก็รู้สึกว่าเออดีใจนะที่ได้ไปจับมือน้องๆนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าได้ของที่ระลึกจากเลนของน้องๆ ซี จี เอ็ม ที่ผมไปจับมือมาเยอะเลยนะครับผมนี่อุ้ยพี่จ๊อบไม่เกี่ยวขอโทษที <laughs> ได้มาเยอะเลยนะครับผมนี่คือของที่ระลึกที่แจกในเลนจับมือของน้องๆ ซี จี เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอันนี้แค่บางส่วนนะฮะไว้ถ้ามีโอกาสที่ ซี จี เอ็ม มากรุงเทพเมื่อไหร่ไว้ผมจะกลับมาจับมืออีกครั้งหนึ่งนะครับก็ผมจะรอแล้วกันนะครับผม ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด รักนะจ๊ะทุกคนได้ไปจับมือ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด คนไหนมาบ้างก็มาเล่าได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับผมและก็ทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือ KanScala Lifestyle ของเราใน อี พี นี้นะครับผ มถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับคลิปใหม่ของผมนะครับก็จะมาในแต่ละช่วงสัปดาห์ของวันพุธอย่างนี้เช่นเคยนะครับแต่ว่าจะมาวันพุธในช่วงสัปดาห์ไหนรอติดตามกันให้ดีๆเลยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆในช่อง Kan Scala นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนั่นเองนะครับฝาก Facebook Fanpage ด้วยแล้วกันนะครับผมทั้ง Twitter แล้วก็ ไอ จี ด้วยแล้วกันนะครับอยู่ที่มุมซ้ายล่างตรงนี้แล้วนะจ๊ะฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน Kan Scala Lifestyle ใน อี พี ต่อไปนะครับทุกคน บาย บาย